ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian หากจะพูดถึง ทีเร็กซ์ หรือ Tyrannosaurus Rex ได้หลายคนคงนึกถึงไดโนเสาร์ตัวใหญ่ อย่างน้อยก็ยาวไม่ต่ำกว่า 10 เมตร และสูงไม่ต่ำกว่า 4 เมตรแน่ๆ และถ้าผมจะพูดว่าจริงๆนั้น ทีเร็กซ์ มีขนาดตัวพอๆกับไก่ตัวหนึ่งหลายๆคนคงเถียงขาดใจแน่ๆ เอ๊ะ แล้วจริงๆ เรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมถึงบอกว่า ทีเร็กซ์ ตัวเท่าไก่มันจะเป็นไปได้ยังไง โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ ทีเร็กซ์ หรือ Tyrannosaurus Rex เป็นสัตว์กินเนื้อเดินสองขา มีกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่และเพื่อสร้างความสมดุล มันจึงมีหางที่มีน้ำหนักมาก และมีขาหลังที่ใหญ่และทรงพลัง แต่กลับกันมันมีขาหน้าที่มีขนาดเล็ก มี2กรงเล็บ ถึงแม้ว่าจะมีไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่า Tyrannosaurus Rex แต่มันก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในไดโนเสาร์วงเดียวกัน และเป็นหนึ่งในนักล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนพื้นพิภพ โดยวัดความยาวได้ 12-13 เมตร และสูง 4.6 เมตร โดยวัดจากพื้นถึงสะโพก และมีน้ำหนักถึง 16-18 ตัน ทีเร็กซ์ หรือ Tyrannosaurus Rex เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่เรารู้จักกันดีมาตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park ที่โด่งดังไปทั่วโลกเมื่อปี 1993 ไดโนเสาร์ชนิดนี้ได้ยึดครองพื้นพิภพของเราในยุคครีเทเซียสตอนปลายเมื่อประมาณ 66-68 ล้านปีก่อน แต่เราเคยทราบไหมครับว่าต้นกำเนิดของมันมาจากไดโนเสาร์ที่มีขนาดพอๆกับไก่ตัวหนึ่งเท่านั้น ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1950 นักบรรพชีวินวิทยา2คนได้ค้นพบกระดูกสะโพก กระดูกต้นขา และกระดูกสันหลังบางส่วนของไดโนเสาร์ปริศนาภายในเหมืองหินทางตอนใต้ของเวลส์ ถึงแม้ว่าพวกมันจะถูกนำไปศึกษา แต่ก็ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อว่ามันคือไดโนเสาร์สายพันธุ์ไหนกันแน่ หลังจากนั้นกระดูกทั้งหมดก็ถูกเก็บรักษาเอาไว้ในลิ้นชักของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ พร้อมกับตัวอย่างของกระดูกจระเข้ และมันก็ถูกทิ้งเอาไว้แบบนั้นหลายสิบปี จนกระทั่งวันหนึ่งซูซาน่าเมดเมนนักวิจัยอาวุโสได้ค้นคว้าไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ เธอขอความช่วยเหลือไปยังแองเจล่ามิลเนอร์และหลังจากหายไป 3 ชั่วโมงแองเจล่าก็กลับมาพร้อมกับกระดูกเหล่านี้ จนนำไปสู่การค้นพบครั้งใหม่ ไดโนเสาร์ดังกล่าวถูกตั้งชื่อว่าเพนเดรกเมลเนเร่ในขณะที่เพนเดรกแปลว่าหัวหน้ามังกรในภาษาเวลส์ตอนกลาง ส่วนคำว่าเมลเนเร่เป็นการให้เกียรติกับแองเจล่ามิลเนอร์ที่อุทิศตนในงานของเธอมานานกว่า 30 ปี และจากไปในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพนเดรกมิลเนเร่ถูกสื่อตั้งชื่อให้ว่า T-Pex เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันคือบรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดของ ทีเร็กซ์ โดยเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ประเภทเทอโรพอดยุคแรกของโลกที่อาศัยอยู่บนโลกเราเมื่อประมาณ 200-215 ล้านปีก่อน ในยุคไทรแอสสิกตอนปลาย และขนาดของมันก็พอๆกับไก่ในยุคปัจจุบัน และถ้าวัดรวมหางของมันก็จะมีความยาวประมาณ 1 เมตร สเตฟาน สปิกแมน นักวิจัยพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติกล่าวว่า เพนเดรก เมเนเรอาศัยอยู่ในช่วงเริ่มต้นของวิวัฒนาการไดโนเสาร์กินเนื้อ ในช่วงเริ่มต้นวิวัฒนาการไดโนเสาร์พวกนี้ยังมีขนาดเล็กตรงกันข้ามกับไดโนเสาร์ในตำนานอย่างทีเร็กซ์อย่างมาก แต่ถึงแม้ตัวมันจะเล็กแต่ก็น่ากลัว มันรวดเร็ว ว่องไว และเป็นนักล่าในยุคนั้น มันมีความคล้ายคลึงกันมากกับสัตว์กินเนื้อขนาดยักษ์ที่วิวัฒนาการมาจากมันในยุคจูราสสิก มันเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีชื่อเสียงทั้งหมดรวมถึงทีเร็กซ์ เวโลซีแรปเตอร์ และสไปโนซอรัส และถ้าหากเจอมันเพียงแค่ตัวเดียวมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ถ้าหากเจอพวกมันทั้งฝูงแน่นอนว่ามันจะน่ากลัวขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยทีเดียว และนี่ถือเป็นการค้นพบที่น่าตื่นเต้นไม่น้อย เนื่องจากการค้นพบไดโนเสาร์ในเวลส์นั้นค่อนข้างหายากมากๆ และสำหรับเพนเดรกเมเนเร่เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ 3 ที่ถูกค้นพบในประเทศเท่านั้น แถมมันยังเป็นไดโนเสาร์ในยุคเริ่มต้นของวิวัฒนาการไดโนเสาร์กินเนื้อในยุคไทรแอสสิกอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้
JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.